เลยครับไปส่งเพลินเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมอะนะ loop ก็คือไปเติมแก๊สเติมน้ำมันกลับมาแต่ว่ามีเรื่องน่าหงุดหงิดก็คือปั๊มน้ำมันที่ไปเติมเขาปล่อยไอ้หัวจ่ายมันก็น้ำมันมันก็ล้นออกมาไอ้ไอ้น้ำมันส่วนต่างที่ต้องจ่ายมันไม่เท่าไหร่นะแต่น้ำมันมันโดนสีรถเพลินอะซึ่งซึ่งกูรู้สึกแย่เหมือนกันเลยกูไม่ชอบมากๆกูแบบเชี่ยอะไรวะทำไมไม่ตั้งใจทำไมคุณไม่กดซะหน่อยเข้าใจปะคือในปั๊มไม่มีใครเลยนอกจากกูก็ช่วยดูแลกันหน่อยได้ไหมเชี่ยกูหงิดเออแต่ช่างแม่งเถอะอันนี้กูมาบ่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ตอนตั้งแต่ตื่นเลยเนี่ยขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะ ก็แล้วก็คลิปเมื่อวานกูกลับมาแก้พอดีกูอะจำสีผิดกูคิดว่าเมื่อวานเนี่ยคือวันอาทิตย์แล้ววันนี้กูจะต้องทำงานแล้วอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่เมื่อวานมันคือวันเสาร์กูใช้สีต้องเป็นสีม่วงแต่ตอนแรกกูใช้สีแดงมันควรจะเป็นสีม่วงตอนนี้แก้แล้วก็อัพไปแล้วเดี๋ยวนั่งเล่นอิมพอไว้กีตาร์ดีกว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ติดกีตาร์แต่ว่ากูมีงานต้องทำ เล่นกีตาร์ก่อนละกัน warp มาเจอกันอีกทีก็คือตอนเย็นเลยคือกูขอโทษนะที่แม่ง warp เพราะว่าวันนี้กูใช้ชีวิตเปื่อยอีกแล้วในวันอาทิตย์แต่ว่ากูมีเรื่องจะเล่าเมื่อเช้าก็คือมันเป็นวิดีโอนี้นี่คือภาพที่เพลินๆกำลังเทกาแฟลงในชามและนี่คือครั้งแรกที่กูเห็นว่าคนกินกาแฟในชามซึ่งจริงๆแล้วมันก็ปกติอ่ะกูกูเข้าใจได้นะเหมือนแบบเราก็กินเฉาก๊วยกินลอดช่องในชามแต่นี่คือครั้งแรกที่แล้วเพลินก็เอาหลอดดูดกูก็แบบ เหมือนน้ำแข็งอะเพลินทุบน้ำแข็งไม่ได้เว้ยเพลินก็เลยเอาใส่ชามแล้วทีนี้พอใส่ชามมันก็เลยต้องดูดแบบนั้นกูก็มันก็ตลกอยู่แล้วก็ใช้ได้นั่นแหละเออแล้วกูก็แบบโอเคไปส่งอันนั้นอันนั้นคือเหตุการณ์ก่อนที่กูจะไปส่งเพลินเมื่อเช้าอะนะแล้วทีนี้พอไปส่งเสร็จกูก็เปื่อยเปื่อยเปื่อยไม่รู้จะทำอะไรกูนึกได้ว่า Guardian สามอ่ะมันเข้าใน Disney Plus กูก็เลยเพิ่งได้ดูไหนๆทุกคนแม่งแบบเขาดูกันไปหมดแล้วจนออกโรงแล้วแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดู Disney Plus กูจะไม่ spoil แล้วกันนะแต่ว่ากูจะเล่าให้ฟังเป็น preview ไม่ไม่ได้แบบ spoil เรื่องนั้นแต่เอาเป็นว่าเอาง่ายๆเลยอันนี้ไม่ spoil นะชัวร์ๆกูร้องไห้กับมันสามเหี้ยแม่งคือแบบความว่า friendship จริงๆอะแม่งแบบ ไอ้เหี้ยโคตรดีแม่งดีสัตว์ทำให้กูแล้วกูกลับมาฟังฟังเพลงแบบภาคหนึ่งอีกรอบนึงเว้ย Come and Get Your Love เพลงนี้นี่เผื่อพวกมึงยังไม่ได้ฟังกันก็ลองไปหาฟังนะกูจำไม่ได้เหมือนกันว่าของใครแต่ว่าก็ฟัง loop วนอยู่ชิวๆอยู่สนุกดีแล้วก็เออคือเมื่อวานที่กุญแจรถกูหายอ่ะกุญแจรถกูยังไม่เจอนะกูยังหากุญแจพวงกุญแจนั้นไม่เจอแต่เดี๋ยวกูคงต้องไปก๊อปปี้กุญแจรถมอเตอร์ไซค์กูระหว่างที่กูหากูไปเจอฟิล์มสามอันหนึ่งอันก็คือฟิล์มอะไรวะฟิล์ม medium format ที่ไม่ได้ใช้อีกหนึ่งอันก็คือ medium format ที่ถ่ายแล้วฟิล์ม medium format เนี่ยคือเป็นฟิล์มที่เอาไว้ถ่ายหนังแบบในยุคก่อนซึ่งซึ่งมันใหญ่มากก็ใหญ่ประมาณนี้แต่ว่าถ้าถ่ายหนังก็จะใช้เป็นม้วนแบบม้วนม้วนม้วนเหมือน Oppenheimer อะที่มึงเห็นอะแต่ว่ามันเล็กกว่านิดนึงเล็กกว่า IMAX นิดนึงแต่อันนี้ก็คือถือว่าใหญ่แล้วแล้วก็อีกอันนึงก็คือฟิล์ม สามจุดห้า มิล สามจุดห้า มิลเออสามเออ สามจุดห้า มิลเนี่ยเออ สามจุดห้า มิล สามจุดห้า เซนใช่ถูกละเออมันเป็นฟิล์มที่กูรู้สึกว่ามันว้าวมากเออกูไม่รู้จะเอารูปให้พวกมึงดูได้ยังไงอะนะ เดี๋ยวจะลองไปทำเป็นอัลบั้มหรือว่าลงไว้ในอินสตาแกรมดีวะ ไม่แน่ใจ เพราะว่าทุกคนไม่ได้มี Facebook กูนี่หว่าอ๋อเฮียทำไงดีวะ เดี๋ยวลงใน Instagram ให้ดูแล้วกัน เพราะว่า Instagram กู public อยู่แล้วยังไง เดี๋ยวไปตาม Instagram กูได้ P A L M G A R M E R อย่าลืมนะ นี่อันนี้มา <laughs> กูฝาก Instagram ทุกวันอยู่แล้วมันอยู่ข้างล่าง description ใครเคยอ่าน description ก็ไปตามผมได้นะนั่นแหละ เดี๋ยวจะลงรูปที่เป็นฟิล์มที่กูเล่าให้ฟังเนี่ยใน Instagram อืมน่าจะพรุ่งนี้หรืออะไร whatever นั่นแหละ ประมาณนี้ แล้วกูมีสิ่งที่ยังจะต้องทำอีกเยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวขอไปทำไอ้พวกนั้นก่อน ซึ่งอย่างแรกก็คือเก็บผ้า กินข้าว อาบน้ำทำงาน ตัดคลิป ฝึกเขียน code หกอย่าง ภายในเวลาตอนนี้หนึ่งทุ่ม อาจจะจบที่ตีสองอันนี้ไม่แน่ใจ นะ ไปก่อน โอเค
ผมเลยครับ
อ่ะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้น่าจะพอเท่านี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง เออ ไอ้ task ที่กูบอกมึงใช่ไหมกูต้องเก็บเสื้อผ้าทำแล้ว กูต้องอาบน้ำทำแล้ว กินข้าว สั่งข้าวทำแล้ว แล้วก็เอาขยะทิ้งทำแล้ว แล้วก็ตอนนี้เหลือ task สำคัญอยู่สาม task ก็คือทำงาน ฝึกเขียน code แล้วก็ตัดคลิป ซึ่งกูกินกาแฟไป กูไม่รู้ว่ากูจะหลับกี่โมง นี่กูรู้สึกว่ากูยังพูดเร็วอยู่เลยนะ กูรู้สึกว่ากาแฟมันยังทำงานอยู่ ไอ้เหี้ยกูเซ็งมากเลย ไม่น่ากินไปเลย แต่ว่ากูรีวิวไปหรือยังวะ Guardian อ๋อ Guardian รีวิวไปแล้ว นั่นแหละยอดเยี่ยม ฉันชอบอิ่มเอมใจ แล้วก็ทำให้รู้ว่า เออ นี่ไหนๆก็มาแล้วกูแถมเรื่อง Guardian ให้อีกหน่อยทำให้รู้ว่า Guardian of the Galaxy เนี่ย มันเป็นหนังมาเวลที่มาเวลก็ทำดีได้นี่ Secret War มึงให้กูมาด่าตั้งนาน หรือไอซีรีส์ก่อนหน้านี้มันดูแบบ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยของมาเวลแต่พอมา Secret ไอพอมา Guardian นี่เป็น ดีดีผมชอบเออแต่ว่าเจมส์กันทำนี่เนาะแล้วก็เจมส์กันก็จะย้ายไม่ใช่ก็จะดิย้ายไปแล้วย้ายไปอยู่ ดี ซี แล้วไม่รู้ว่าไม่แน่ใจส่วนไปเรื่องทาง ดี ซี ก็ค่อนข้างจะแบบตลกอะก็เลยแบบยังไม่มีแรงดึงดูดพอให้กูดูนะตอนนี้สำหรับ ดี ซี ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณอีกหนึ่งคนที่กด subscribe เข้ามาตอนนี้เป็นสองแปดสามแล้วอู้ไปเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายครับ